สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะจ๊ะ วันนี้แม่ มาทานข้าวที่หน้าบ้านจ้ะ <laughs> หันหลังให้ถนน ช่วงโควิดนะคะ ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยจ้า อันนี้บ่มีแนวกินแล้วจ้ะ ขึ้นเขาหาหน่อไม้เว้าเล่น เขาเค้กแกงให้ <laughs> แล้วไข่มดแดงแม่มาใส่เองนะคะ วันนี้มีเพื่อนกินค่ะ แต่นั่งข้างๆ เขาไม่ยอมเข้ากล้องนะคะ มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะ ไข่เจียวกุ้ง แล้วก็มีเสน่ห์ด้วย แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดส้มนะจ๊ะ ไข่มดแดงนะจ๊ะ โลละห้าร้อย อดยากจัง <laughs> อดยากกินไข่มดโลละห้าร้อย นี่จ้ะ ปลาร้านัวๆ อืม มันกับข้าวเหนียวแซ่บ หน่อไม้เป็นตอน อืม แซ่บมาก อร่อยมาก ลูกๆก็อยู่ครบนะคะ ไม่รู้ว่าจะกวนเมื่อไหร่ นี่จ้ะ ไข่มด เห็ดหูหนูหน่อไม้ เหมือนโควิดจะมารอบสี่แม่ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร ช่วงนี้กำลังเร่งปั่น ปั่นทำงานจนไม่ได้มีเวลาอัดคลิปลงนะคะ เป็นเพื่อนหลายคนที่ยังทักทายช่องแม่อยู่แล้วก็ยังติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ แม่นะคะ ช่องแม่สายธัญชนกเนาะ คือจากที่เล่นโซเชียลมาเพื่อนๆใน YouTube นี้ส่งเสริมสนับสนุนดีมากผลักดันกัน แล้วก็มีหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ ยอดพันซับ ฝนก็กำลังจะตกไม่รู้จะได้กินอึ่งหรือเปล่านะคะ ข้าวเหนียว อืม แสงอาจจะไม่พอ กินไหมไม่ เผ็ด อื้อหือ ไข่มดแดงแตกในปากดังเปาะเปาะ อืม มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกัน ข้าวแลงตอนสองทุ่มครึ่ง อือหือ กินง่ายกับไข่มดแดง ลูกเริ่มเริ่มมาใกล้แล้วค่ะ ถ้าจะอยากโดนไม้กันแล้วค่ะ นะคะ แซ่บๆจ้า
แม่บอกว่าพูดแม่ พ่อไปตีตัวเองก่อน ให้มันตีลูก ไม่ จังเลย
สงสัยแม่จะได้ตีลูกๆออกสื่อแล้วจ้ะ นี่คือเหตุผลที่แม่ไม่ค่อยอัดคลิปนะคะ เพราะว่าต้องทำงานด้วย แล้วก็ เด็กเด็กได้ไปโรงเรียนอาทิตย์เดียว แล้วก็ ปิดโควิดอีกแล้วนะคะ แล้วทีนี้ไม่รู้จะเมื่อไหร่ แต่ว่าค่าเทอมมาจ่ายเต็ม ค่าเทอมจ่ายเต็ม แต่การเรียนการสอนไม่ได้สอน ครูสอนออนไลน์ แต่แม่ก็ต้องทำงานเนาะ จะ รู้ว่าสอนลูกไม่ได้เต็มที่
จริงๆไฟมัน
แม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแม่และคอมเมนต์ในช่องของแม่สายธัญชนกนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะ ถ้าแม่ เดี๋ยวแม่จะกลับไปอ่านและ ไปคอมเมนต์สำหรับทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ